สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมได้ตู้เย็นมา สองใบนะครับ อาการประตูปิดไม่สนิทนะครับ หลังจากที่ไปตรวจเช็คดูแล้วนะครับ <coughs> ว่าประตูปิดไม่สนิท <coughs> มันมาจากตัวไหนนะครับ ปรากฏว่าเช็คดูละเอียดแล้วนะครับ ปรากฏว่ามันมาจากยางนี่แหละครับ ยางขอบประตูนี่ครับ ยางขอบประตูกินไม่สนิทสาเหตุมาจากมันแข็งครับพี่น้อง พอมันแข็งตัวนะครับมาคดจะงอครับตรงมุมตรงนั้นครับตรงมุมสี่มุมนะครับ หลังจากที่มันหดตัวเข้ามาครับหดตัวเข้ามาปุ๊บไอ้ตรงมุมสี่มุมก็จะยกขึ้นมานะครับทำให้ประตูปิดไม่สนิท และมีอาการแข็งกระด้างด้วยนะครับทำให้พวกขอบพวกนั้นนะครับ คดบ้างงอบ้างนูนบ้าง เว้าตรงนั้นบ้างนูนตรงนี้บ้างนะครับ มันเลยทำให้ประตูปิดไม่สนิทนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำให้มัน เรียบไปเลยนะครับให้มันปิดได้สนิทเลยนะครับ มีวิธีทำตามแบบฉบับของผมนะครับ เพราะว่ามีพี่น้องหลายท่านที่ทำกันนะครับ เพราะว่า มีหลายรูปแบบที่ทำกันมานะครับ <coughs> บางท่านก็ ใช้ลมร้อนเป่านะครับ เนี่ยครับ ใช้ลมร้อนเป่า เพื่อให้มันนิ่มขึ้นมานะครับ มันนิ่มขึ้นมา บางท่านก็ใช้น้ำร้อนลวกนะครับเนี่ยครับ <laughs> เนี่ยครับ ไม่ใช่ไก่เอาน้ำร้อนไปลวกทำไม <laughs> นี่นะครับ บางท่านก็เอาน้ำร้อนลวกเพื่อที่จะให้ยางตัวนี้ครับ มันเรียบง่ายหรือให้มันนิ่มขึ้นมา เพื่อที่จะทำการปิดประตูได้อย่างสนิทนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับสองตัวนะครับ ที่ผมได้มานะครับเนี่ยครับ วันนี้ผมจะมาทำให้ยางตัวนี้นะครับ ปิดได้สนิทและเรียบง่ายตามแบบฉบับของผมเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าพี่น้องท่านใดทำกันแบบไหนยังไงนะครับ แต่ผมก็จะทำตามแบบฉบับของผมนะครับ ทีนี้เมื่อประตูปิดไม่สนิทเห็นไหมครับเนี่ยครับนี่นะครับ เมื่อยางแข็งแล้วนะครับเนี่ยครับ ยางแข็งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงมุมนี่นะครับ เพราะมันหดตัวหลังจากที่มันหดตัวมันดึงเลยครับเนี่ยครับมันจะดึงไอ้พวกนี้ครับ ดึงหดตัวทำให้ตรงขอบตรงมุมสี่มุมเนี่ยครับมันยกขึ้นมาพอมันยกขึ้นมาแล้วเราปิดไม่สนิทเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะอ้าแบบนี้นะครับเนี่ยครับมันไม่สนิทนะครับ คือ บางที่ก็เว้าบางที่ก็นูนนะครับ ตรงนี้ครับ เลยทำให้คอมตู้เย็นทำงานตลอดเนื่องจากว่ามันมีอากาศความเย็นเล็ดลอดออกมาได้ คอมเลย ไม่หยุดการทำงานตลอดว่างั้นเถอะครับนี่นะครับ อันนี้สาเหตุมาจาก ขอบประตูปิดไม่สนิทนะครับ อันนี้นะครับวิธีนี้นะครับ เพราะว่า <coughs> ไอ ประตูปิดไม่สนิทเนี่ยมันมีหลายแบบหลายอาการนะครับ เช่น บูทมันหลุดนะครับบูท รองฝาประตูนะครับมันหลุดมันเป็นสนิมนะครับ จากนั้นมาก็เป็นที่ยางนะครับ จากนั้นมาก็เป็นที่ข้างล่างมันอาจจะเป็นสนิมพอมันเป็นสนิมแล้วมันก็นูนขึ้นมาทำให้ประตูนี้ปิดไม่สนิทเหมือนเดิมได้เหมือนกันนะครับแต่ของผมนี่นะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับอย่างอื่น มันเกี่ยวกับยางโดยตรงเลยนะครับเนี่ยครับตอนนี้ครับ ที่ผมจะมาทำคือมันเกี่ยวกับยางโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าขอบประตูบูทประตูทุกอย่างปกติหมดนะครับเนี่ยครับ แต่มันเป็นที่ยาง เมื่อมันเป็นที่ยางแล้วเราได้เช็คดูแล้วว่ามันเป็นที่ยาง แล้วก็จะ มาทำการแก้ไขนะครับตามแบบฉบับที่ของผมนี่นะครับผมจะพาไปดูแล้วนะครับเนี่ยครับ วิธีของผมก็ ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ผมไม่ค่อยเห็นมีใครทำเหมือนผมเท่านั้นเองครับนอกจากว่า จะเห็น <coughs> ใช้ลมร้อนเป่าบ้างหรือว่า เปลี่ยนขอบยางใหม่ไปเลย <laughs> อันนี้น่าจะง่ายนะครับ ง่ายดีเปลี่ยนขอบยางใหม่ไปเลยการเปลี่ยนขอบยางใหม่นะครับ ถ้าเราไม่ปรึกษา <laughs> เจ้าของมันอาจจะหาว่าแพงอีกแล้วครับ <coughs> อันไหนที่มันแก้ไขได้แล้วก็แก้ไปก่อนนะครับไหนๆเราเป็นช่างแล้วนะครับ <laughs> อันนี้นะครับอันโน้นนะครับเนี่ยผมถอดมาแล้วครับตัวโน้นนะครับเนี่ยครับ ตัวโน้นผมถอดมาแล้วนะครับเนี่ยครับ เตรียมที่จะ มาทำประตูมันแล้วว่างั้นเถอะครับ นี่นะครับ <coughs> อันนี้แหละครับผมจะทำตอนนี้นะครับเนี่ยครับ วิธีของผมก็ ไม่ได้ใช้ลมร้อนนะครับเห็นไหมครับ ผมจะใช้ ปืนกาวร้อนเนี่ยครับ มาทำให้ขอบตู้เย็นเรียบง่ายนะครับ ทำกันยังไงก็ทำไม่ยากนะครับเห็นแป๊บเดียวก็รู้สำหรับพี่น้องที่เขาเป็นช่างใหญ่นะครับว่าโอ้ยแค่นี้ทำได้อยู่แล้วครับทำได้แน่นอนนะครับสำหรับผมก็เป็นช่างบ้านๆนะครับหาอะไรพอที่มันจะทำได้ดูดีก็โอเคอยู่นะครับ เราไปดูกันเลยนะครับว่าเราจะทำกันยังไงนะครับ นี่นะครับ ผมก็ใช้ปืนกาวร้อนนี่นะครับ <coughs> ให้มันร้อนนะครับมันร้อนได้ขนาดนะครับ ทีนี้เราก็ มารีดเลยครับนะครับรีดตามขอบนี่นะครับ มันจะเรียบง่ายไปเลยครับวิธีการรีดนะครับ พี่น้องอย่าเอาแช่นะครับอันนี้ ไอตัวเนี้ยอย่าไปเอาแช่ตัวตรงยางขอบประตูไม่ได้นะครับมันจะละลายนะเดี๋ยวมันจะพังนะครับเพราะฉะนั้นเรารีดไปเลยครับเราลูดไปเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ มันจะนิ่มขึ้นมาเลยนะครับนะครับ ทีนี้ตรงมุมนะครับ ตรงมุมนะครับมันจะแข็งเลยนะครับเนี่ยตรงมุมนะครับ ตรงมุมเนี่ยครับมันจะแข็งนะครับ พอมันแข็งแล้วมันยกขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยครับมันยกขึ้นมาครับมันจะแข็งกระด้างเลยเห็นไหมครับเนี่ยครับกดไม่ลงเลยนะครับทีนี้พอเราปิดประตูไปไอ้พวกมุมตรงสี่มุมของมันนะครับมันไปดันกันไว้นะครับมันเลยทำให้ประตูปิดไม่สนิทสาเหตุมาจากยางนะครับอันนี้นะครับ ด้านล่างมันก็แล้วก็แย่ไปได้นะครับเนี่ยด้านล่างนะครับ อันไหนที่มันลอยมานะครับมันแข็งๆนะครับ แล้วเอานี้ ถูเข้าไปเลยครับเนี่ย มันจะมีความร้อนนะครับเนี่ย ครับ เห็นไหมครับมันจะ ไหลลงเลยนะครับเนี่ยครับนิ่มเลยครับเนี่ย เห็นไหมครับรู้สึกนิ่มทีนี้ เห็นไหมครับ หลังจากที่มันนูนนะครับเนี่ยครับเนี่ย พอมันนูนมันงัดขึ้นมาปุ๊บเราเอาไอ้ตัวนี้ครับร้อนๆเนี่ยครับ ไปทำให้มัน นิ่มลงแล้วเราก็กด ไปได้เลยครับเนี่ยครับ ตามช่องข้างล่างนี่นะครับ <coughs> พี่น้องเนี่ยครับ ตามช่องข้างล่างของมันตัวนี้นะครับข้างในนะครับถ้ามันแข็งหรือมันกินไม่สนิทนะครับ ตรงข้างในนะครับเราก็สามารถเอาตัวนี้แหย่เข้าไปได้เลยนะครับไอ้ตัวเนี้ยตรงหัวนะครับ ตรงหัวนี่แหย่เข้าไปเลยนะครับเนี่ย มันจะทำให้นิ่มเลยครับเนี่ย ยางจะกินแบบสนิทเลยนะครับมันไม่ได้คดได้งอแล้วครับเนี่ยครับ กินแบบสนิทเลยแต่อย่าเอาไปแช่ไม่ได้นะครับนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เรียบสนิทเลยนะครับไม่มีคดงอเลยนะครับด้านบนนี่ครับด้านบนนี่ก็ เรียบสนิทเลยเห็นไหมครับ ใช้ได้เลยครับผมใช้เป็นประจำเลยครับอันนี้ครับ ได้ผลเลยนะครับเนี่ยครับ ข้างล่างนี่แล้วก็ ลูดไปเลยครับเนี่ยครับ โอเคเลยนะครับนี่ เราจะรูดด้านในก่อนเลยนะครับ ด้านล่างของมันนะครับ เพราะด้านล่างก็ถ้ามันยกขึ้นมามันก็ทำให้ไอตัวด้านนอกเนี่ย ดันกันออกมาได้อีกครับ มันก็เลยทำให้ประตูปิดไม่สนิทเลยนะครับ เนี่ยครับ รูดไปเลยนะครับ แต่สำคัญอย่าเอาไปแช่แบบนี้ไม่ได้นะครับ เราจะเอาแช่ไว้นานๆแบบนี้ไม่ได้ อันนี้ละลาย <laughs> นี่นะครับ แช่ไว้แบบนี้ไม่ได้ต้องรูดนะครับรูด หลังจากที่เรารูดข้างล่างแล้วเราก็มารูดข้างบนนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับรูดเลยเห็นไหมครับเนี่ยครับรูดไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ ขอบยางที่มันนูนไม่เท่ากันนะครับ มันจะเรียบเลยเห็นไหมครับ จากนั้นเราก็มาเนี่ยครับ โอเคเลยครับ เนี่ยครับ ถ้าเรามาใช้น้ำร้อนลวก มันจะทำให้ด้านในมีน้ำเข้าด้านในมันก็จะทำให้ มันหลุดได้ง่ายขึ้นมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำแบบนี้ไม่ต้องได้ใช้น้ำนะครับนะครับ สำหรับพี่น้องที่ใช้ลมร้อนหรือวิธีไหนก็โอเคอยู่นะครับแล้วแต่วิธีของใครของมันนะครับ อันนี้ผมก็มาทำให้ดูว่าเฮ้ยอันนี้ผมทำได้นี่ <coughs> เนี่ยได้ผลด้วยทำมาหลายครั้งแล้ว รู้สึกว่าขอบประตูเนี่ยมันกินดีนะครับปิดประตูสนิทดีนะครับ ผมก็เลยเอามาทำให้ดูว่า มันทำได้จริง ๆ นะครับนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะอันนี้แค่มาทดสอบทดลองให้พี่น้องดูเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะนั่งหลังจากที่ถ่ายคลิปเสร็จ ผมก็จะนั่งบรรเลงมันเลยครับ เอาจนเรียบร้อยแล้วประกอบ ให้มันปิดประตูได้ง่ายสนิทขึ้นมานะครับ เพราะว่า ให้พี่น้องลองไปทำดูนะครับ ว่าใช้ลมร้อนนี่นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับไม่ใช่ <coughs> ใช้ ปืนกาวร้อนนี่นะครับ เนี่ยใช้นะครับ ถ้าพี่น้องถนัดแบบไหนก็ได้นะครับ แต่ผมใช้อันนี้ มันก็ไม่ยุ่งยากไม่เกะกะเพราะเราไม่ได้ใส่กาว <laughs> ครับอันนี้ร้อนนะครับเนี่ย <coughs> ร้อนมันทำให้ยางนิ่มไปได้สะดวกเลยนะครับเนี่ยทีนี้ผมก็จะจัดการให้เรียบร้อยหลังจากที่ถ่ายคลิปเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับ เป็นประโยชน์ด้วยนะครับสำหรับพี่น้องที่ลองคิดลองจะทำดูครับเพราะว่าไปใช้น้ำร้อน ผมว่ามันคงไม่เข้าท่าเท่าไหร่ <laughs> ลมร้อนเป่าหรือว่าแต่ถ้าเราเอานี้เอาไอ้ตัวนี้ครับปืนร้อนนะครับ ไปทำให้มันเรียบง่ายแบบนี้นะครับ แล้วก็มือรีดไปตามนั้นนะครับ มันก็จะเรียบง่ายเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันไหนมันส่วนมากมันจะอยู่ที่ตรงมุมนะครับตรงมุมแบบนั้นนะครับ มันจะยกครับ หลังจากที่มันหดตัวมันยกขึ้นมา แล้วก็เอาตัวนี้ไปรีดเข้าไปแล้วก็เอามือรีดลงไป มันก็จะดีขึ้นมาเลยนะครับนะครับ อันนี้ก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่ กำลังคิดว่าประตูปิดไม่สนิทเพราะยางนี่นะครับแต่ถ้ามันเป็นเพราะว่าประตูหลุดประตูอะไรขอบมันไม่ดีก็ว่าไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้สำหรับประตูปิดไม่สนิท สาเหตุมาจากยางแข็ง ยางคดงอเอียง ยางไม่อยู่ตำแหน่งของมันนะครับ มันเลยปิดไม่สนิทมาจากยางแล้วก็ทำวิธีนี้ก็ได้นะครับ ลองเอาไปทำดูก็ได้นะครับ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ